ทฤษฎีเศรษฐกิจง่ายๆสสารในโลกใบนี้ มันไม่หายไปไหน ดังนั้นความยากจนของประชาชนหนี้สินของประชาชนและหนี้สินของประเทศพี่น้องไม่ตั้งคำถามกันเลยว่าตั้งแต่มีรัฐบาลมาเนี่ย ตั้งแต่มีรัฐบาลมารุ่นคุณปู่รุ่นย่ามาจนถึงรุ่นเราเนี่ยเราใช้เงินงบประมาณในการพัฒนาประเทศ ไปกี่ล้านล้าน แล้วเงินเหล่านั้นมันลงไปที่ไหนบ้างเอาละโครงสร้างพื้นฐานถนนไฟฟ้า คูคลอง ว่ากันไปแต่งบประมาณบางส่วนประมาณ 30% คืองบลงทุน ไปไหนฮะ ดังนั้นพี่น้องไม่ต้องแปลกใจ ว่าทำไมคนที่ได้เป็นรัฐมนตรีทุกครั้ง ทุกยุคทุกสมัย มันถึงรวยเอารวยเอารวยเอา กี่สอพี่น้อง รับเหมาก่อสร้างและหากินกับงบประมาณรัฐทั้งสิ้นใช่ไหมครับพี่น้อง โคตรเก่งเลย ผมมาพูดเนี่ยผมถึงบอกไงว่าหนทางของเราที่เรามาชุมนุมทิศทางที่จะไปธงที่เราต้องปัก นั่นก็คือการปฏิวัติโครงสร้างทางเศรษฐกิจให้ประเทศนี้อยู่ภายใต้ คุณธรรมที่เราเรียกร้องนั่นก็คือการกินอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชนเขาเรียกว่าความเท่าเทียมของสังคมใช่ไหมครับพี่น้อง เราไม่ต้องการ ว่ารัฐบาลดูแลฉันเถอะกู้เงินมาให้จ่ายให้ฉันเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นละหมื่นเราไม่ต้องการอย่างนั้นใช่ไหมครับเราต้องการศักดิ์ศรีของเราว่ามนุษย์อย่างเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเท่าเทียมกันเนี่ย มันมีศักยภาพที่ไม่เท่าเทียมแต่ต้องให้เข้าถึงทุนหรือโอกาสที่รัฐบาลควรจะให้กับคนไทยในการทำกินบนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของพวกเราใช่ไหมครับ พี่น้องเราไม่ได้แบมือขอเราไม่ต้องการแบมือขอวันนี้เนี่ยผมในนามของ SME ไม่ใช่มหาเศรษฐี เราเป็นนักธุรกิจ ชีวิตเป็นสื่อมวลชน ที่ไม่ปกติ เพราะถ้าปกติ ไม่ได้ขึ้นเวที ไม่ได้มาร่วมชุมนุมกับพี่น้อง คือเป็นสื่อมวลชนที่ไม่ปกติก็คือเห็นทุกข์ยากของประชาชนแล้วนอกเหนือจากเสนอข่าวเขียนความวิพากษ์วิจารณ์ตามช่องทางของตัวเองมันทนไม่ไหวก็ต้องลงมือทำช่วยกันให้พ้นใช่ไหมครับพี่น้อง ช่องทางตามปกติเนี่ยมันไม่สามารถพาสังคมไปสู่จุดหมายที่เราต้องการก็คือสังคมที่เป็นธรรมได้ มีทางเดียว คือจับมือกัน ร่วมกันทำให้สังคมนี้เกิดความเป็นธรรมให้ได้ใช่ไหมครับปกครองโดยทศพิธราชธรรมเหมือนกับที่ในหลวงเรารัชกาลที่9ท่าน บอกกับคนไทยเอาไว้ว่า เราจะปกครองแผ่นดินนี้ ด้วย ทศพิธราชธรรม แล้วไอ้นักการเมืองบ้านเราเนี่ย ตั้งแต่สถาปนากันมาเป็นนายกเป็นใหญ่เนี่ย บอกกับประชาชนอย่างจริงใจแบบพ่อหลวงของเราบ้างไหมครับพี่น้อง มีใครเชื่อบ้าง วันนี้ไม่มีนักลงทุนมาเนี่ยด้วยเหตุผลเดียวครับเขาไม่เชื่อว่าประเทศนี้ รัฐบาลเนี่ย จะบริหารจัดการด้วยความเป็นธรรม เพราะอะไร คุณจะเดินสายไปต่างประเทศกี่ครั้งไปบอกประชาชนกี่ครั้งที่ไหนก็แล้วแต่ทั้งแผ่นดินไม่มีใครเชื่อคุณเพราะคุณอุ้มนักโทษชายให้พ้นจากคดีไม่ต้องติดคุกไง นี่เดือนสิงหาคม จะหมด1 ปีแล้วต้องยืนยันนะครับพี่น้องว่าทักษิณชินวัตรยังไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวใช่ไหมครับ วันนี้มีข่าวชิ้นหนึ่ง ที่จะเอามาบอกกับพี่น้อง ทั้งที่นี่และที่บ้านและก็บอกนายกและก็นักการเมืองทุกคนที่แอบดู แอบฟังอยู่ เขาเช็คหมดนะฮะ ว่าใครพูดอะไรบนเวที ผมฝากบอกไปเลยว่าคุณไม่ต้องไปถามใครหรอกว่าทำไม Google หรือบรรดาบริษัทใหญ่ๆต้องไปลงทุนที่มาเลเซียไปลงทุนอินโดนีเซียไปลงทุนที่เวียดนามคุณไม่ต้องไปถามว่าด้วยเหตุผลอะไรเพราะเขาไม่เชื่อว่ารัฐบาลนี้บริหารด้วยหลักการที่มีคุณธรรมอย่างแท้จริงครับพี่น้อง เขาไม่เชื่อ มีข่าวเมื่อวาน ข่าวนาจิบลาซักรู้จักไหมครับพี่น้องอดีตนายกมาเลเซีย ถูกข้อหาทุจริตคอร์รัปชัน ติดคุก 12 ปี และในธรรมเนียมเขาเหมือนกัน พระราชา ทรงมีเมตตามีคณะกรรมการ นู่นนี่นั่นส่งไป ลดโทษเหลือ5 ปี เมื่อ ราจิบไม่พอใจ ไปขออุทธรณ์ต่อศาล ของมาเลเซีย ศาลอุทธรณ์ของมาเลเซียคือเขาอุทธรณ์ว่าไงไหมเหมือนเราเลยเหมือนทักษิณชินวัตรเนี่ย อุทธรณ์ว่าไอ้โทษให้จำคุกเนี่ย ขอไปติดคุกที่บ้านก็คือขอไปจำขังที่บ้าน ศาลมาเลเซียไม่ยอมครับพี่น้องบอกมึงต้องเข้าคุกอยู่เหมือนเดิม แล้วประเทศไทยไงอะ ประเทศไทยเป็นไง เป็นไงพี่น้องก็แล้วแต่ แล้วแต่ไง ทั้งหมดเลยทั้งนายกยัน ผู้คุม แล้วแต่หมดเลยมึงจะมีอะไรมึงก็แล้วแต่มึงจะทำอะไรได้กับบ้านเมืองนี้ก็ทำไปนี่ไงเขาก็เลยไม่เชื่อว่ามึงปกครองหรือบริหารบ้านเมืองมีธรรมาภิบาลไหม ไม่มีใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วใครจะมาลงทุน เพราะเขาก็กลัวมึงรีดเขาอีกอะ เพราะประเทศนี้เนี่ย พี่น้องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเต็มแผ่นดินไปหมดแล้วใช่ไหมครับทั้งระดับรากหญ้ายันมาถึงนี่เลยทำเนียบรัฐบาล หน้าฝนไม่เข้าไปปลูกข้าวกันแล้วครับ นะเซอร์น้องตั้ม ไถอยู่ไหนวะ ปีนี้ ไม่เข้าไปปลูกข้าวที่นั่นกัน เลยฝนแล้วมั่งอดแน่ๆเลย นี่คือสิ่งที่มาบอกกับพี่น้องว่า ไม่มีทาง ให้พี่น้องขึ้นค่าแรงจะขึ้นค่าแรงกันเท่าไหร่ วันละ500 400 800ได้มาใช้เหงื่อแตกแลกมาสุดท้ายมันก็ไปอยู่ที่การกินใช้และการกินใช้มันไปที่ไหนครับพี่น้อง ยิ่งลูกหลานเราสะดวกมันก็สบายใช่ไหมครับพี่น้อง อย่าลืมนะ คนใช้เงินนะสะดวก คนที่สบายคือใครครับ ก็เจ้าของกิจการไง สบายรับตังค์สบายสบาย ข้อมูลล่าสุดของเงินดิจิตอลวอลเล็ต นี่ของสภาพัฒน์เลยนะ ผู้อำนวยการสภาพัฒน์ ไอ้เงิน500,000 ล้าน พี่น้อง ฝ่ายเพื่อไทยรัฐบาลตั้งแต่นายกมานายกพรรคนี้ไม่ต้องพูดแกจะไม่ค่อยพูดนะเพราะพูดแล้วจะเข้าตัว โดยส่วนใหญ่จะเป็นนักการเมืองหนุ่มหน้าใหม่ที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพยายามที่จะเสนอตัวให้เห็นนายใหญ่เห็นว่าเว้ยไอ้นี่มีแวว นะไอ้นี่มีแววคือแววเนี่ยแววจะติดคุกไง ไอ้นี่มีแววเขาใช้ติดคุกหมดแหละ พี่น้อง สภาพัฒน์เนี่ยคนใหญ่คนโตของสภาพัฒน์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเลย ไอ้เงิน500,000 ล้านเนี่ยหมุน3รอบเนี่ย หมุน3รอบหวังว่ามันจะเป็นทอร์นาโด นะครับทำให้เกิดกระแสเงินหมุน พี่น้องเขายอมรับเลยครับ ไอ้500,000 ล้านเนี่ยมันจะสร้างมูลค่ากลับมาแค่150,000 ล้านเท่านั้นครับ มันกลับมาเท่านี้มันมีมูลค่าเท่านี้ และถามหน่อยไอ้350,000 ล้านเนี่ยหายไปไหน มันก็คือ เงินที่เข้ากระเป๋า เพราะเงินกินใช้อ่ะ และล่าสุดเนี่ยไอ้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เดิมทีบอกว่าไอ้สินค้าฟุ่มเฟือยนี่จะไม่ให้ซื้อ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะไม่ให้ซื้อ ใช้ไม่ได้ แต่ล่าสุดแต่ตอนนี้ไม่กล้าพูดแล้วเพราะพึมพำพึมไปถูกเขาด่าเอา iPhone ก็ซื้อได้โทรศัพท์มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ซื้อได้ทั้งหมดนี้ไม่รวมยังร้านสะดวกซื้อที่มีทุกหัวมุมเมืองใช่ไหมครับพี่น้อง รับเงินเห็นเห็น ไปที่ตลาดนัดสินายกกล้าเดินไหมล่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและสส ทั้งฝ่ายรัฐบาลที่อยู่ผสมพันธุ์กันทั้งหมดเนี่ยกล้าเดินตลาดนัดไปถามชาวบ้านแล้วก็พูดกับชาวบ้านเรื่องเงินดิจิตอลไหมว่า คุณแม่ค้าตลาดนัดเขาจะได้อย่างไร แม่ค้าตลาดนัดไม่ได้นะครับ เพราะมันเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี พี่น้องครับ ร้านค้าเล็กๆน้อยๆที่เข้าโครงการ สายป่านไม่มีเนี่ย มันไปต่อไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไร เงินรอบแรก ไปขึ้นไม่ได้ ต้องให้มาหมุนอีกรอบหนึ่งถึงจะไปขึ้นเงินได้แสดงว่าจะต้องมีเงินทุนสำรองเอาไว้เผื่อว่าเงินอีกรอบมันมาใช่ไหมครับพี่น้อง กูก็ค้าขายแย่อยู่แล้วอ่ะ ทั้งหมดนี้กติกาเนี่ยมันเหมือนกับบอกแล้วครับเขียน TOR เอาไว้ที่เขาเรียกว่างานประมูลเนี่ยไอ้ TOR เนี่ยคือ เงื่อนไข ในการที่บริษัทนี้จะเข้าประมูลต้องมีเงื่อนไขอย่างนี้นะ คุณทำได้คุณเอาไปเข้าประมูลได้ไอเนี่ยเขาเรียกเขียน TOR เพื่อ เอื้อประโยชน์กับนายทุนใช่ไหมครับพี่น้อง และไอหลักการนี้แหละครับที่บอกว่าทั้งครม.ถ้าอนุมัติเนี่ย งานนี้ไม่ได้ติดคุกคนเดียว ไอ้ครม.ทั้งครม.เนี่ยถ้าโครงการนี้เดินหน้าทำต่อเนี่ย พี่น้องครับ ถือว่าทำผิดกฎหมายทั้งคณะรัฐบาลครับ แต่ด้วยความเจ้าเล่ห์ศรีธนญชัย ของพรรคเพื่อไทยและหัวขบวน ผ่านครม.ยัดไส้เข้าไปในงบประมาณปี 67-68 ไอ้เงินกู้ของธกส.นี่ยังเถียงกันไม่จบนะ กฤษฎีการออยู่ยังไม่มีใครถามไป เอายัดไส้เข้าครม.งบประมาณปี 67-68 แต่งบประมาณปี 67-68 เนี่ย เอาเข้างบประมาณต้องผ่านสภาใช่ไหมครับพี่น้อง มันศรีธนญชัย ก็คือเอาสภาน่ะเป็นตัวพิงหลัง มันบอกชัด งบประมาณเนี่ยที่จะทำได้โครงการนี้จะทำได้เพราะว่า สภาผ่านงบประมาณให้ พี่น้องครับ สภาไม่ผ่านงบประมาณให้ได้ยังไงเพราะร่วมรัฐบาลกัน ก็ต้องยกมือให้ใช่ไหมครับก็ยกมือเพราะว่ามันเอาเหมือนกับว่า ขนของดีมาเต็มเลยอ่ะ มาเต็มลำเรือเลยแล้วมึงก็ยกยัดยาเสพติดเอาไว้เราตรวจไม่เจอแต่ในสภาเองรู้นี่เพราะเขาบอกก็ต้องอภิปรายกันเยอะวันนี้ฝ่ายค้าน ทั้งหมดเลยนะ ไม่รับคือไม่รับงบประมาณฉบับนี้ถ้ายังมีดิจิตอลวอลเล็ตอยู่ และถ้า ผ่านสภาไปได้ เขาก็จะไปร้องศาล ไอ้นี่ฝ่ายค้านดีดตัวออกแล้ว ตอนนี้เนี่ยจับตามองพี่น้อง วาระ2วาระ3เนี่ย นอกเหนือจากครม.เนี่ยจะติดคุกกันทั้งคณะเป็นประวัติศาสตร์ของประชาชนประเทศไทยแล้วเนี่ย ไอ้สสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยที่ยกมือเนี่ยเตรียมตัว